หนึ่งนาทีกับกปถ
เนื่องจากสถานการณ์ปัญหามลพิษฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ได้มีการแพร่กระจายในหลายพื้นที่ทั่วประเทศไทย และปัญหาส่วนหนึ่งอาจเกิดจากการที่ยานพาหนะของเครื่องยนต์ขาดการดูแลรักษาอย่างถูกต้อง จึงทำให้เกิดควันดำและมีการปล่อยมลพิษจากยานพาหนะมากขึ้นโดยทั่วไปควันดำที่มาจากการเผาไหม้ไม่สมบูรณ์นั้นมีสาเหตุหลายประการ เช่น น้ำมันเชื้อเพลิงคุณภาพต่ำ กรองอากาศอุดตัน ส่งผลให้อากาศเข้าไม่เพียงพอ หรือการปรับแต่งปั๊มหัวฉีด โดยเฉพาะเครื่องยนต์ดีเซล ที่ใช้รถยนต์เป็นเวลานาน ทั้งนี้ผู้ขับขี่สามารถตรวจสอบปริมาณควันดำด้วยตนเอง ด้วยการเร่งเครื่องยนต์โดยเร็วจนสุดคันเร่งประมาณ สองถึงสาม วินาที จากนั้นให้สังเกตปริมาณควันดำที่ปล่อยออกจากท่อไอเสียด้วยสายตาหากพบว่ามีปริมาณควันดำสีเข้มมาก ควรนำเข้าสู่บริการเพื่อเข้ารับการตรวจสอบสภาพรถ รวมถึงการบำรุงรักษาเครื่องยนต์ และปรับแต่งเครื่องยนต์อย่างเหมาะสมค่ะ
ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน กรมการขนส่งทางบก กระทรวงคมนาคม